อ่ะ สวัสดีครับ ผมป่องถนัดเล่านะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮ้ยนี่จริงๆด้วย สำหรับรายการนี้ นี่คืออะไรครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยคุณนี่คืออะไรครับเนี่ยนี่คืออะไรครับเนี่ย คุณเป็นใครครับเนี่ยคุณมาจากไหนครับเนี่ย
กราบสวัส
สวัสดีครับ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 นี่คุณ
สวัสดีทุกท่าน
ครับคุณเป็นใครครับ
ดิฉันชื่อบี
บี
อ่าฮะฮะ
บีไหน
ฮะ
<laughs>
นี่แสดงว่าไม่ได้นานมาใช่ไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะครับ
ก็เสื้อบอกว่าเพลีย
เอ้าวันนี้จะมาชวนผมคุยเรื่องอะไรสักอย่างหนึงเกี่ยวกับอะไรเสื้อบอลอะไรไม่ใช่เหรอวันเนี้ย
อ๋อ
ใช่ไหม
ลืมไป พอดีไปดูทวิตตี้มา
ทวิตเตอร์
อ๋อโอเค
<laughs> ดีนะทันไม่นัดด้วยอันนี้มุกด้นสดไม่นัดด้วย
เห็นข่าวข่าวเปล่า
<laughs> ว่า
ที่เขาบอกว่าเสื้อบอลไม่ใช่เสื้อแฟชั่น
แล้ว
จะใส่ออกมาข้างนอกทำไม
ทำไมอะต้องไปใส่ที่ไหนอะต้องใส่สนามบอลถึงจะใส่ได้อย่างเดียวอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยมันต้องใส่ในทุกที่เสื้อบอลตัวหนึ่งไม่ใช่จุก
เออ เสื้อบอลแพงกว่าเสื้อ Uniqlo H&M อีก
ยูนิโคไม่มีเขาเหรอ
<laughs> โจมตีเขาเหรอเดี๋ยวอันนี้ได้เหรอโจมตีเขาบอกว่าไม่ใช่ใช่
อย่าไปทำแบบนั้นอย่าหาทำอย่าหาทำนี่นี่นี่
อะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับ
พี่เอามาให้ด้วยนี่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  นี่เชื่อบอล
นี่อะไรครับเนี่ย
เชื่อบอลอันนี้
มางงๆแล้วของเยอะด้วยนะอะไรนี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่ รู้จักทีมนี้ไหม
เรอัลมาดริดครับผม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ทีมเนี้ยพูดแต่ความจริง
พูดความจริงเพราะเขาเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนตรงๆพูดตรงๆพูดจริง
เปล่าเขาเรียนภาษาอังกฤษมาปะเนี่ย
เรียนครับเคยเรียนครับ
เดี๋ยวตัดตกเลย
เอ้ยทำไมอ่ะเฮ้ยดุด้วยดิน้องบีดุด้วยดินี่คืออะไรครับเนี่ย <laughs> ผมงงหมดแล้วครับเนี่ยนี่เขาเป็นใครครับเนี่ยทำไม
ริวแปลว่าอะไร
เลียวเลียวเหรอภาษาอังกฤษใช่ไหมเลียวจริงครับ
ใช่ไหม แล้วมันแปลว่าอะไร
อ่า ก็จริงมาดริดจริง
แสดงว่าเขาไม่เคยโกหกไง
ครับเอากลับมาต้องกลับมา
เดี๋ยวกลับ
<laughs> ยังไงต่อซื้อบอลยังไงยังไงซิยังไงซิเสื้อบอลยังไงซิ
โอเคจะบอกว่าอย่าไปดูถูกเขาเสื้อชงเสื้อเชิ้ตอะบางคนใส่มาแม่งไม่ได้รีดด้วยอะ
อืม <laughs> มีเดือใส่เสื้อเชิ้ตไม่รีด ฝากถ่ายรูปไว้ด้วยนะอยากเห็นใจแม่งได้นะแล้วไม่ใส่เสื้อเชิ้ตเดินห้างแล้วแม่งไม่รีดเนี่ย
คุย ใส่จะรีด
เออ
ไม่แล้วมันเป็นได้ยังไงก็เลยมาพูดถึงว่าเสื้อบอลวันนี้แล้วทำไมคุณน่ะบูลลี่เสื้อบอลหรือเปล่า
เออ เปล่าผมก็ชอบดูบอลผมก็ชอบทีมบอลเป็นแฟนแมนยูด้วยผมอ่ะ
เป็นแฟนแมนยู
ครับ
ผีกากไปเชียร์ทำไมหมาแดง
ผีกาก กูฟาดขวดน้ำเลยผีกาก สรุปยังไงเรื่องเสื้อบอลไงคือมันมีดราม่าว่ามันมีคนมาแบบบูลลี่มาบอกว่าอะไรนะเสื้อบอลไม่ควรใส่ไปเดินเที่ยวไม่ควรใส่ไปเดินห้างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ววันนี้เราก็เลยจะมาพูดกันในคนที่ดูอยู่นะคอมเมนต์กันมา
อ๋อ
เม้นต์กันได้นะว่าแบบ
อ่าว่ามันยังไงในเรื่องนี้
รู้สึกยังไงเพราะว่าของบีเองเนี่ยอยู่ในแบบ
อ่า
inner มานานมากเลยนะ inner แบบมาจากใจเลย
อ๋อฮะ อือหืออือหือ
ใส่นอนนี่ยังใส่เสื้อบอล
สุดยอดเลยอะอาบน้ำมาใส่เสื้ออาบน้ำมา
ไปเที่ยว โอ้ไม่อาบ
<laughs> ไม่อาบด้วยโอ้โห
ไม่อาบไม่อาบไม่อาบอาบทำไม
อาบบ้างอาบบ้าง
เปลืองน้ำ
<laughs> กูเปลืองน้ำ
เปลืองน้ำเดี๋ยวก็แสบไฟช็อต
ครับผม ไม่ถ้าถามผมนะเรื่องใส่เสื้อบอลไปเดินห้างไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็เป็นแฟชั่นแบบหนึ่งถูกป่ะมันก็แบบมันก็เหมือนเสื้อใส่เที่ยวเสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแฟชั่นแบบหนึ่ง
อืม อืม
เออดูอย่างบุรีรัมย์ดิดูอย่างลุงเนดิ
อืม
ใส่ขาสั้นอ่ะ
เนวัดดาวเหรอ
เฮ้ยคุณเฮ้ยผมไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย เฮ้ยผมลุงเนผมเรียกด้วยความเคารพรักลุงเนวินนะครับผมเพราะเขาเป็นคนทำให้มี
ก็ อ๋อ ขอประทานอภัยครับ
เออเขาเป็นคนสร้างให้มันมีอะไรขึ้นมาในวงการกีฬามากมายนะครับคุณอยากก็คืออยากจะ
อ๋อ
พูดให้เห็นว่าอย่างลุงเนเนี่ยเวลาเขาไปงานแถลงข่าวอะไรเงี้ยเห็นไหมว่าเขาใส่ขาสั้นแล้วก็เสื้อบอล
ครับผม อ่าฮะ
ก็ได้แล้วอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นอะไรที่แบบ
อ๋อ
แล้วแต่แฟชั่นสไตล์ ของแต่ละคนไปอะไรอย่างนี้ถือว่า
ของแต่ละคน ต้องบอกอย่างนี้นี่แหละว่าบางทีมันอยู่กับเบ้าหน้าด้วยนะ มันก็เป็นส่วนสำคัญ
<laughs> อันนั้นก็มีส่วนอันนั้นก็มีส่วน
อันนี้เราไม่ได้บูลลี่นะแต่แบบว่าสิ่งที่คุณมาบูลลี่เนี่ยบอกว่าใส่เสื้อเชิ้ตแล้วมันดูดีกว่าเสื้อบอลอันนี้เถียงเลยเห็นไหมดารา
เออ อืม
เกตไรเดอร์คาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์
ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยป้ามาน้
โอ ยเสื้อบอลนะบางตัวหูโคตรมีมูลค่าเลย
เออ ใช่ ของแท้ตัว2-3
คุณ
พันเลยนะ
ใช่แล้วแล้วหุ่นยิ่งเก่าแม่งยิ่งแพง
เออ
ที่แพงไม่ใช่อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องไปส่งซักส่งอบส่งอะไรมันก็ไม่รู้ขี้เกลืออะไรก็เต็มไปหมดเลย
บางทีก็ท้ออ่ะ5 บาท10 บาทอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ท้ออะ
ลิงเหรอ
บางทีก็ท้ออะบี
ลิงเหรอ
หืม
ลิงเหรอ
ไม่ใช่ลิง
อ๋อ
กูเนี่ยท้อ <laughs> กูเนี่ยท้อไม่ใช่ลิง
แล้วก็ โอ
เอ้อแล้วสรุปประเด็นวันนี้ก็ที่เรามาคุยกันก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องเอาเสื้อบอลมาใส่เดินห้างไปใส่เที่ยวเลยเนี่ย
ย
ถ้าถามผมนะส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าเฮ้ยมันโอเค นึกออกว่ามันก็เป็นแฟชั่นแบบนึงไปใส่เที่ยวต่างจังหวัดใส่เดินห้างใส่อะไรก็ได้แล้วบีว่าไงแล้วประเด็นนี้บีว่าไงสำหรับบี
บีคิดว่าดีครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นนี้เนี่ยไอคนที่มันตั้งกระทู้ขึ้นมาเนี่ยมันน่าโดนด่ามากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะมึงรู้ไหมว่าเสื้อมันแพงบางทีเนี่ยคนอื่นก็ต้องโกหกเมียซื้อมา300จริงๆแม่ซื้อมา3,000โหเงินเนี่ย
ตอนแรกบอกว่าหลังหลังอะไรนะหลังหนำสุก
หลังสนามสุขบางคนบอกว่าลงเกลือมาเก็บจากนั้นมาเลย
หลังหนำสุก เออ ความจริงอ่ะ
โอ้จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะหายยิ่งนานนะ rare item นั่นนานมาก
<laughs>
5,000 8,000แต่บอกเมียเท่าไหร่โอ้300
อุ้ยเรื่องนี้ยาวโกหกเมียราคาหนึ่งซื้อจริงราคาเรื่องนี้ยาวเรื่องนี้ยาว
เอาเป็นว่าประเด็นวันนี้มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นระดับชาติและ
อืม
คนต่างๆนานามากมายทุกคนโพสต์เยอะแยะดาราโพสต์เสื้อบอลมาเต็มไปหมดเลย
อืม อืม อืม
เอาเป็นว่าเรื่องเนี้ย มันอยู่ที่คุณและคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มา
อืม อืมมาพูดคุยกันมาแชร์ความคิดกันแชร์ไอเดียกันว่าอะไรยังไงนะ
ใช่แล้ว รวมไปถึงรองเท้าแตะด้วย
อืม
คิดยังไงก็ว่ากันมาหรือว่าถ้าจะให้ดีถ้ามันยากอ่ะใส่รองเท้าแตะข้างหนึ่งผ้าใบข้างหนึ่งก็ได้จะได้ครึ่งๆกลาง
เออบ้าแล้วนะ <laughs> อันน่าจะบ้าแหละ
เอาเหรอ ขอโทษ
<laughs> โอเคก็ เฮ้ยเรื่องนี้นะเว้ยอะไรอะทำไมอะจะพูดชื่อรายการ <laughs> เนี่ยเราก็เหมือนจะดุอะเราอะตอนแรกเราก็ดุอยู่จะยิงปงยิงปืนจะยิงคนอื่นเขาเนี่ยแล้วแค่ถูกโตแค่นี้เอง
อุ้ยดีกับครูไม่มีเขี้ยว ต่อเขี้ยวไปหมดแล้ว
บางทีก็ท้อก็นะครับเราจะนำเรื่องต่างๆเนี่ยมาคุยกันไม่ใช่ว่าจะชอบเจาะจงมาที่เรื่องอะไรหรอกแต่เราคุยเรื่องต่างเนี่ยมานั่งคุยกัน
อือฮะ
นะแล้วก็เข้ามาคุยกันเข้ามาคอมเมนต์เข้ามา แชร์ความคิดแชร์ไอเดียกันได้นะครับ
ได้ผม
ก็ส่วนเทปหน้าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันแล้วกันนะ
ได้เลยจ้า
ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกด subscribe ไม่ให้บอกแล้วผมเรียนมาภาษาอังกฤษ subscribe
เช็ดน้ำลายแล้วมองตากันได้ไหม
เออปล่อยมันอยู่ไปไปละไปละเอาเต็มที่เลย
อ้าวไปไหนอะไปด้วยดิปึ๊บมาอย่าลืมซับสไครต์กดติ่งกระดิ่งติ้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 ง